สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้พินจะมา เล่าประสบการณ์นะคะ การทำภาษีนะคะ ทำภาษีไอ้ เขาเรียกอิหยังอะ เงินทำภาษีลดหย่อนประจำปีนะคะ ทุกประจำปีที่ว่าเราจะต้องขอเงินคืนจากรัฐบาลนะคะ ว่าเราจ่ายอิหยังไปแน่นะคะ แต่บัดที่นี่พินกะได้รับเอกสารแล้วนะคะ ได้รับเอกสาร เงินภาษีนะคะ ได้เงินภาษีคืนนะคะ ของปี 2019 นะคะ ของปี 2019 เพราะว่า ทุกสิ้นปีนะคะ เขาจะเฮ็ดย้อนหลังของปีของแต่ละปีจะสมมติว่าถ้าเกิดปีพ.ศ. 20นะคะสมมติปีนี้ปีพ.ศ. 20นะคะ แล้วเราก็จะเฮ็ดภาษีของสิ้นปีของ 2019จ้ะ แล้วที่นี่พินก็ได้รับจดหมายแล้วก็ประมาณ 3 เดือนนะคะทุกคนประมาณ 3 เดือนถึง 4 เดือนจะได้เงินภาษีคืนนะคะ ในที่นี้พินกะได้ขึ้นมาแล้วนะคะก็ถือว่าโอเคจ้ะแต่ปกติพินก็นึกว่าจะได้หลายกว่านี้แต่ว่ายอดเท่านี้ก็ถือว่าโอเคค่ะก็ถือว่าเป็นหน่าพอใจนะคะ เงินที่เราเสียไปนะคะ การที่ไอ้ทุกคนที่ต้องเฮ็ดภาษีขึ้นประจำปีนะคะ ที่ จะต้องใส่เอกสารอีหยังแน่นะคะ ในส่วนของอย่างคนที่แต่งงาน อย่างคนไทยนะคะเนาะแต่งงานกับคนเยอรมันจังซี้จ้ะ หรือว่ากับคนต่างประเทศจังซี้เนาะจ้ะเนาะแล้วทีนี้เฮาก็เงินภาษีที่ส่งให้พ่อกับแม่นะคะสามารถยื่นภาษีคืนได้นะคะ ทุกคน สามารถยื่นภาษีคืนได้จะเอามาลดหย่อนภาษีได้ของประจำปีนะคะ ว่ายอดรวมที่เฮาส่งให้พ่อกับแม่เฮาอยู่เมืองไทยนะคะ ว่ายอดรวมเท่าไหร่เฮาก็เอาเอกสารนะคะ เอกสาร มาให้ เขาเรียกอิหยังคนทำภาษีนะคะ มาให้ลดหย่อนนะคะลดหย่อนภาษีนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ยังพินกะส่งเงินกลับเมืองไทยกะตกแล้วกะเดือนละนะคะ เดือนละ600 600ถึง800นะคะ เดือนละนะคะแล้วแต่นะคะ แล้วที่นี่ประจำเดือนลองคิดต่อปีนะคะ ว่าต่อปีเนี่ยเฮาก็ถือว่าเฮาส่งหลายนะคะ ทุกคนก็สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้นะคะ ก็ซอยลดหย่อนภาษีเอกที่เฮา ส่งเงินไปให้พ่อกับแม่นะจ๊ะเดี๋ยวเอกสารอีหยังนั่นเดี๋ยวพินจะมาบอกอีกทีนะคะ ว่าใส่เอกสารอีหยังว่าเฮ็ดแบบใดนะคะนี่ค่ะมันจะเป็นเอกสารตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดผู้ใดต้องการหรือว่า ยังบ่ทันได้มีนะคะให้ไปรีบเลยค่ะ รีบไปจัดการเอกสารตัวนี้มาเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดผู้ใดอยากได้เดี๋ยว ขอพินได้ตามใต้คลิปนะคะเดี๋ยวพินจะส่งลิงก์ให้นะคะ ว่า ลิงก์กรอกเอกสารนะคะกรอกเอกสารให้ เป็นแบบนี้นะคะที่ลดหย่อน ค่ะพอเรากรอกเอกสารตัวนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ส่งไปให้พ่อกับแม่นะคะส่งไปให้ทางบ้านนะคะให้ทางบ้านเซ็นนะคะ ส่งไปให้แม่เซ็นเอกสารเนี่ยจะมีอยู่4แผ่นนะคะแต่ละแผ่นเนี่ยก็กรอกบ่หลายหรอกจ้ะแต่ว่าแผ่นสุดท้ายเนี่ยก็แค่เป็นไอ้ลายเซ็นของไอ้ ของแม่นะคะของแม่ที่ว่าส่งเงินให้พ่อกับแม่นะคะในเมืองไทยนะคะ แล้วก็เอาไปให้ทางอบต.เซ็นนะคะทุกคนส่งไปให้ทาง ให้แม่เล่าเซ็นเสร็จแล้วแล้วก็ส่งไปให้ทางอบต.หรือว่าทางอำเภอเซ็นให้นะคะแล้วก็ให้เพิ่นส่งเอกสารมาทางเยอรมันอีกที่หนึ่งจ้ะหรือว่าบางคนอาจจะเฮ็ดแบบนี้ก็ได้จะส่งไฟล์นะคะส่งไฟล์ไปให้คนที่บ้านนะคะแล้วก็ปริ้นค่ะปริ้นเอกสารพอปริ้นเอกสารแล้วก็ปริ้นเอกสารเสร็จแล้วก็ เอาไปกรอกจ้ะให้พ่อกับแม่กรอกก็เขียนรายการเอกสารตัวอย่างนะจ๊ะให้พ่อกับแม่กรอกนะคะหรือว่าให้หลานก็ได้จ้ะให้หลานกรอกให้นะคะอย่างพินก็จะให้หลานกรอกให้นะจ๊ะ ก็พอเสร็จแล้ว ก็ส่งมาทางเยอรมันจ้ะแต่ก็เอาตัวจริงมานะคะบ่ต้องเอาก๊อปปี้มานะคะส่งเป็นไปรษณีย์นะคะส่งมา ถ้าเกิดผู้ใดบ่ทันได้มีก็ หาเลยนะคะบ่ว่าจะเป็นคนที่กำลังจะเข้ามานะคะเข้ามาทางเยอรมันนะคะกำลังจะแบบกำลังแต่งงานนะคะกำลังจะแต่งงานกำลังเดินเรื่องแต่งงานเฮาก็ สามารถเฮ็ดเอกสารตัวนี้ได้นะคะเงินที่ว่า ขอลดหย่อนภาษีพ่อกับแม่นะจ๊ะ ภาษีของเยอรมันเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ5 เขาเรียกว่า5 step นะคะอย่าง step แรกก็จะเป็นคนโสดนะคะ step แรกอย่างคนโสด ถ้าเกิดคนโสดในเยอรมันก็เสียภาษีแพงค่ะอย่างเบอร์หนึ่งเขาเรียกเบอร์หนึ่งนะจ๊ะเบอร์หนึ่งนี่คนโสดนะคะ เบอร์สองเบอร์สาม ก็ยังพินกะ ตอนปีนั้นนะที่พินเฮ็ดงานน่ะจ้ะพินเสียภาษีเบอร์ห้าโอ้ภาษีเบอร์ห้านี่ หนักเลยจ้ะภาษีเบอร์ห้าหนักเลย แล้วบัดทีนี้พินก็เลยมาเฮ็ดภาษี4กับ4ของแฟนกับ4นะคะของพินกับ4เบอร์4นะจ๊ะเบอร์4กับเบอร์4นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็แล้วตั้งแต่ไอ้เฮาเฮ็ดงานแล้วถ้าเฮาเสียภาษีแต่ละเบอร์ด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าเงินลดหย่อนภาษีของพ่อกับแม่นี่จะก็ซอยได้หลายค่ะซอยได้หลายอยู่นะคะก็สามารถ ยังสมมุติว่าบ่ได้น้อยก็ได้หลายนะจ๊ะเนาะเงินคืนนะจ๊ะเนาะได้น้อยก็เอานะจ๊ะได้หลายก็เอานะจ๊ะ ดีกว่าเฮาเสียเงินทิ้งไปฟรีๆนะจ๊ะเนาะ200 300ก็เอาจ้ะถ้าพูดถึงถ้าเกิดไอ้ลดหย่อนของไอ้พ่อกับแม่ได้แล้วได้คืน200-300เฮาก็เอานะจ๊ะเนาะก็ถือว่าเป็นเงินนะจ๊ะเฮาก็บ่ทิ้งเงินไปฟรีๆจ้ะอันใดได้คืนมาเฮาก็อยากได้คืนมานะจ๊ะเนาะเพราะว่าเฮาก็เสียภาษีไปแพงคือกันจ้ะแต่ละปีแต่ละเดือนนะคะทุกคนก็อยาก ฝากให้ทุกคน มีประสบการณ์หยังก็อยากจะมาเล่าให้ฟังมีสิ่งดีๆก็อยากเอามาให้ทุกคนค่ะอยากจะให้ทุกคนได้เงินคืนนะคะ เพราะว่าบางคนก็รู้แล้วนะคะถ้าเกิดรู้แล้วก็ดีไปนะคะถ้าเกิดบางคนที่ยังบ่ทันได้รู้นะคะก็ มาฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็อยากมีข้อมูลอิหยังดีๆก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้นะจ๊ะทุกคนพินกะบ่อยากให้เสียเงินตรงนี้ไปนะคะเพราะว่าทุกคนก็มีหน้าที่ที่ต้อง รับผิดชอบดูแลพ่อกับแม่ที่ทางบ้านนะคะทุกคนก็ส่วนมากก็ส่งเงินให้พ่อกับแม่นะจ๊ะเนาะคนไทยเนาะบ่ทิ้งพ่อกับแม่นะจ๊ะเนาะ คนไทยก็ถือว่า ดีจ้ะ เดี๋ยวพินจะ ผู้ใดอยากได้ลิงก์ก็ เขียนอยู่มาใต้คลิปมาเลยนะคะเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะคะว่าลิงก์เอกสารตัวนี้นะ เอกสารตัวที่ว่าลดหย่อนภาษีเนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ พินบรรลุนะคะอันนี้เป็น ของเยอรมันนะคะแต่ว่าในส่วนของประเทศอื่นๆกะยังบ่ทันได้รู้นะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็มาแชร์ของเยอรมันแต่ว่าของประเทศอื่นๆเพิ่นก็อาจจะเฮ็ดคือกันเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็จะมีคือกันเนาะจ้ะเนาะลดหย่อนภาษีของพ่อกับแม่นะจ๊ะอย่างพินก็เฮ็ดมาได้บ่กี่ปีเองจ้ะได้แค่3ปีค่ะ 3-4 ปีนี่แหละค่ะแต่ว่า ที่แล้วพินก็บ่เคยรู้คือกันนะจ๊ะพินก็บ่เคยรู้คือกันว่า เฮ็ดหย่อนภาษีตัวนี้ของพ่อกับแม่ได้ด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเฮ็ดแล้วค่ะมาได้ปีนี้ปีที่4แล้วจ้ะอย่างผู้ใดที่ยังบ่ทันได้รู้ก็ไปเฮ็ดจ้ะไปเฮ็ดเถอะ อย่างน้อยก็ได้ลดหย่อนพ่อกับแม่เฮาเนาะ ลดหย่อนเงินภาษีที่เฮาเสียไปก็ได้คืนมาบ่น้อยก็หลายนะจ๊ะเนาะก็ขอฝากตรงนี้ไว้นะจ๊ะ ก็ขอบคุณนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะคะทุกคนก็มีเรื่องราวดีๆอีหยังก็ปิ้นก็จะได้มาแชร์ ชีวิตคนเฮานะจ๊ะเนาะ มากกว่า108,009อย่างนะจ๊ะเนาะจักสิเฮ็ดอีหยังแต่ละอย่างนะจ๊ะมีหยังดีๆมีหยังไร้สาระบ่ไร้สาระแหน่ ก็มีจ้ะไร้สาระแหน่ก็มี มีสาระก็มีจ้ะเนาะบ่น้อยก็หลายนะจ๊ะก็ฝากตรงนี้ไว้จ้ะก็ มาอันนี้ก็คือมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ฝากไว้ตรงนี้แหละค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณนะคะสวัสดีจ้ะทุกคนจ้ะ